สวัสดีครับ เราก็เริ่มแล้วนะครับในการฝึกซ้อมของทีมลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ก็จะมีบรรยากาศภาพในการฝึกซ้อมของทีมเราในยุโรปมาฝากกันนะครับ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็จะนั่งคุมอย่างมีความสุขนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศปั่นจักรยานหรือว่าเป็นบรรยากาศในการซ้อมนะครับ เห็นไหมมาครับมีทุกปีนะครับ ภาพการปั่นจักรยานของสโมสรลิเวอร์พูล อ่ะครับ เราไปดูกันเลยเพื่อนๆนะครับว่านักเตะของเรามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดไหนครับ นี่ก็เป็นเทรนต์อาร์โนลด์นะครับดูนะครับ มองท้องฟ้าบรรยากาศอย่างมีความสุข ใกล้แล้วครับ นักเตะของเราใกล้จะฟิตสมบูรณ์ใกล้จะเปิดฤดูกาลใหม่แล้ว เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด เราก็จะอุ่นเครื่องกับ อาร์ บี ซัลซ์บวร์กนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ ดีอาร์ตก็มีความสุขนะครับในการเริงร่ารู้สึกแม่นักเตะทุกคนกำลังฟิตกำลังสมบูรณ์กำลังอยู่ในวัยนะครับ จอร์แดนเนสันก็เป็นกัปตันทีมนะครับ มีการผิดพลาดบ้างสนุกสนานหัวเราะนะผ่อนคลายกันนะครับความสนุกสนานต่างๆนานาบรรยากาศอย่างนี้ก็ชื่นใจครับผม เราที่เป็นแฟนๆลิเวอร์พูลหรือว่าอะไรต่างๆก็ยิ้มแล้วก็ภาคภูมิใจ แค่เห็นภาพแล้วก็การฝึกซ้อมของเรานะครับ ว่านักเตะเราฟิตสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการเจ็บนะครับ ตัวเจ็บอยู่ก็จะมีแค่โชต้านะครับ แล้วก็อลิสันเท่านั้นที่ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกับทีมนะครับ นี่ก็เป็นพี่ใหญ่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังสอนน้องครับ ดาวิดนูนเยสนะครับ หรือว่าน้องนุนน้องนุนน้องนุนนี่คือฉายาเด็กใหม่ของเด็กหงส์ครับไอ้หนุ่มผมยาวครับแอนดี้คาโลโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่น้องหนุนโอ้โหพลาดไปแล้วพลาดไปเจ็ดครับก็นั่งคุยอย่างมีความสุขครับผม แล้วก็เมื่อคืนก็จะมีทีมเพื่อนคู่แข่งของเราครับ ลงอุ่นเครื่องครับแมนยูเขาลงเจอกับแอสตันวิลล่าของเจอร์ราร์ดของเรานะครับ ก็อุ่นเครื่องกันเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับ โดยครึ่งแรกก็ทีมแมนยูเขาก็นำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ก็เป็นฟอร์มที่ใช้ไรแล้วก็ดีมากครับผม ส่วนมากก็เจอร์ราร์ดก็มาแก้เกมหรือว่ามาปรับเปลี่ยนได้ในครึ่งหลังนะครับ ที่สามารถตามตีเสมอได้สองประตูต่อสองนะครับไงก็ฝากขอบคุณกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ